พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติวานนี้ว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพร้อมขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกฝ่ายโดยยืนยันรัฐบาลดูแลแรงงานให้มีความมั่นคงและดีที่สุดแต่จากปัญหาในปัจจุบันที่เป็นปัญหามาจากภายนอกไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องแก้ไขปัญหาไปทีละขั้นตอนส่วนข้อเรียกร้องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของกลุ่มผู้ใช้แรงงานขณะนี้อยู่ระหว่างหารือซึ่งต้องดูอัตราเงินเฟ้อและการย้ายฐานผลิตไปประเทศอื่นของผู้ลงทุนจึงต้องหารือพิจารณากันอย่างละเอียดรอบคอบ
กำลังหารือกันอยู่ว่าถ้าสมมติจะขึ้นจะขึ้นได้เท่าไหร่ ถ้ายังไม่ขึ้นจะด้วยเพราะอะไรต้องดูอัตราเงินเฟ้อด้วยนะบางทีมันสูงมากสิ่งวันนี้ก็คือสิ่งต้องระวังคือการย้ายโรงงานฐานการผลิตไปที่อื่นจำไว้นะเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญนะตอนนี้ทุกคนกำลังดูว่าจะเหมาะสมที่จะไปอยู่ประเทศไหนที่อยู่ในประเทศไทยก็อาจจะมองว่าที่อื่นจะลงทุนได้ยังไงง่ายกว่าไหมสะดวกกว่าไหมถูกกว่าไหมเขาไปหมดอะเราก็จะต้องคุยกัน
ด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงกรณีข้อเรียกร้องให้ปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่ากันทั้งประเทศว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต้องสร้างสมดุลทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างโดยบอร์ดค่าจ้างซึ่งมีปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานขณะนี้อยู่ระหว่างรอคณะอนุกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดพิจารณาเสนอมาที่ส่วนกลางซึ่งต้องมีการพิจารณาประกอบหลายด้านทั้งภาวะเงินเฟ้อค่าครองชีพและอัตราค่าแรงในปัจจุบันซึ่งแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน
สิ่งที่เรียกร้องเนี่ยบางอย่างก็ต้อง balance ทั้งสองข้างให้ไปกันได้ มันต้องมีความสมดุลสองปีที่ผ่านมานายจ้างเนี่ยบาดเจ็บจนไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนประคองเงินเดือน แต่วันหนึ่งเศรษฐกิจฟื้นประเทศฟื้น ถ้าเราจะขึ้นเงินเดือนเขาทิ้ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เรียกร้อง มันก็ต้องเอาสมดุลมาดูว่าวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำแต่ละพื้นที่ค่าครองชีพแต่ละพื้นที่เพราะว่าเงินเฟ้อเป็นตัวตั้งเป็นหลักอยู่แล้ว มาตรฐาน ไอ เอล โอ โลกเนี่ยเขาใช้สูตรนี้กันหมด เกณฑ์มันปรับอยู่แล้วเพราะว่าเงินเฟ้อนี้มันไม่ปรับไม่ได้ แต่ปรับที่เท่าไหร่ให้นายจ้างอยู่ได้ ลูกจ้างพอไปได้
ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงสองปีที่ผ่านมานายจ้างได้รับผลกระทบอย่างหนักจนไม่มีเงินที่จะประคองจ่ายเงินเดือนให้พนักงานดังนั้นการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต้องให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างอยู่ได้เพื่อไม่ให้กระทบเป็นลูกโซ่ซึ่งปัจจุบันแรงงานไทยมีทักษะฝีมือจึงไม่มีคนไทยไปทำงานกรรมกรก่อสร้างรับค่าแรงขั้นต่ำอย่างไรก็ตามจะรับข้อเสนอทุกฝ่ายพร้อมยืนยันรัฐบาลไม่ได้เข้าข้างฝ่ายนายจ้างเพราะหากนายจ้างอยู่ไม่ได้ก็ต้องปิดกิจการกองทุนว่างงานประกันสังคมจะนำมาดูแลลูกจ้างอาจไม่เพียงพอจึงต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยใช้หลักการความเป็นจริงนิตยาคุณสิมรายงานค่ะ